ต่อกันที่คดีคลองด่านนะคะสำนักข่าวไทยอสมทได้ตรวจสอบย้อนหลังพบคำสั่งชดใช้ค่าเสียหายกรณีคลองด่านของกรมควบคุมมลพิษสาวไปถึงกลุ่มข้าราชการนักการเมืองท้องถิ่นและระดับชาติค่ะที่กรมควบคุมมลพิษอยู่ระหว่างการฟ้องรับผิดทางละเมิดเรียกค่าเสียหายติดตามจากรายงานของคุณสุทธิวัฒน์หงส์พูลพิพัฒน์ค่ะ
หลังศาลปกครองสูงสุดพิพากษาให้กรมควบคุมมลพิษจ่ายชดเชยค่าเสียหายแก่ หก บริษัทเอกชนร่วมก่อสร้าง หลังยุติโครงการไปเมื่อปี สี่หก รวมดอกเบี้ยเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาท แม้หน่วยงานด้านงบประมาณจะขานรับว่าจะนำงบกลางมาจ่าย มีคำถามว่าเงินนี้ประชาชนต้องเป็นผู้ร่วมรับผิดชอบใช่หรือไม่ ผู้ประสานงานกลุ่มพิทักษ์รักท้องถิ่นคลองด่าน มูลนิธิบูรณนิเวศ ซึ่งต่อต้านบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านบอกว่าที่ผ่านมาชาวบ้านต่อต้านกรณีทุจริตเจ้าหน้าที่ล่าช้าไม่ฟ้องคดีต่อเนื่องจากกรณีทุจริตที่ดินของนายวัฒนากับพวกอีกสิบคน พบเพียงคำสั่งคอพชดใช้ค่าเสียหาย
แต่คดีอาญานี้นะคะ ถ้าชนะคดี มันหมายถึงผลของการเอาไปฟ้องแพ่งนะคะ เรียกเงินคืนจากผู้ที่มีผู้ที่กระทำการให้เกิดความเสียหายนี้ได้นะ ค่ะ แล้วส่วนส่วนคดี คดี คดีจะเป็นคดีหรือไม่คดีอยู่ที่อยู่ที่ว่าจะไปจะไปฟ้องไหมใช่ไหมคะที่กรมควบคุมพูดน่ะ ถ้าถ้าไม่ฟ้องหรืออะไรแล้ว แต่คุณต้องไปตามเอาเงินคืน ไปเอาเงินจากคำสั่งแล้วอะค่ะ ว่ามันว่าว่ามันก่อให้เกิดความเสียหายก่อรัฐเนี่ย คุณต้องไปเอาคืนค่ะ
สำนักข่าวไทยตรวจสอบย้อนหลังพบเอกสารคำสั่งคอพหลายฉบับ เลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งสองศูนย์ และ หนึ่งสองหนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องชดใช้ค่าเสียหายจากคดีคลองด่าน ลงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวม สิบสี่ คน พบทั้งข้าราชการ นักการเมืองระดับชาติและท้องถิ่น ทั้งนายวัฒนาอัศวเหมอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยกรณีออกโฉนดโดยมิชอบ และกรณีมีส่วนร่วมก่อสร้างบ่อคลองด่าน คิดเป็นเงินรวม เจ็ดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนายยิ่งพันธ์ นมัสการ อดีตรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์ กรณีเป็นผู้เสนอโครงการ ซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว ชดใช้ สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท อดีตเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษอีก สาม คน ประกอบด้วยนายประกิตกิระวานิช อดีตอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ อดีตรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ และผู้รับผิดชอบโครงการ รวมทั้งมีนักการเมืองท้องถิ่นเกี่ยวข้องอีก สาม คน ทั้งอดีตประธาน อดีตประธานสภา และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองด่านและเจ้าหน้าที่ที่ดินและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการประกวดราคาอีก หก คน รวมเป็นเงินชดใช้ค่าเสียหายจากคำสั่งคอพทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พันห้าร้อย กว่าล้านบาท ด้านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษยืนยัน คอพอยู่ระหว่างฟ้องรับผิดทางละเมิด เรียกค่าเสียหายจากนักการเมืองเช่นนายวัฒนาอัศวเหม และข้าราชการกลุ่มหนึ่งกรณีโกงที่ดินก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านรวม สิบห้า คนและฟ้องคดีแพ่งต่อเนื่องจากคดีอาญากับอดีตข้าราชการคอพสามคน นักการเมืองสองคน ประเด็นที่ถูกจับตาจากสังคมต่อจากนี้บ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านที่ก่อสร้างไปแล้วใครรับผิดชอบเพราะมูลค่าความเสียหายจากโครงการนี้สูงกว่า สามหมื่น ล้านและจะใช้ประโยชน์อย่างไรต่อไปสุทธิวัฒน์ หงส์ภูมิพัฒน์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน